คุณการ์ตูนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับคุณการ์ตูนมีปัญหาหรือคำถามอะไรเล่าให้คุณหมอสมบุญฟังได้เลยครับ
ค่ะพอดีตัวเองนี่อายุ 28 ปีนะคะตลอดเวลาที่แต่งงานกันมานี่คือก่อนที่จะมีกิจกรรมร่วมกันนี่ก็คือจะต้องทำออรัลตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครทำให้ใครครับ
หนูทำให้เขาอะค่ะ
โอเคครับแล้วไงต่อครับ
อืม ค่ะ
คือแต่พอทำไปแล้วมันก็แข็งตัวพักหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วพอที่จะร่วมจริงๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็ไม่แข็งตัวเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ้าวโอ
อืม
ครับ
อือ
จะ
เค
ฮึ
มีวิธีไหนช่วยได้บ้างคะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นปัญหาเรื่องโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศหรือโรค ED นะฮะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
โรค ED ก็พบบ่อยในคนไข้วัยนี้นะฮะ
อือฮึ อา
ในชายวัยหลัง 40 ปีก็จะเริ่มพบ 5% 10% จนอายุยิ่งมากขึ้นก็พบมากขึ้น
อือฮึ
ในวัยใกล้ๆ 60 เนี่ย ไม่น้อยกว่า 50-60% นะเป็นโรค
อืมครับ
ค่ะ
ED นะฮะเป็นโรค ED คือองคชาตแข็งตัวไม่เต็มที่แล้วเริ่มล้มเหลวในการมีเพศสัมพันธ์แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
พวกนี้เกิดจากอะไรก็เกิดจากเส้นเลือดที่เสื่อมเส้นประสาทที่เสื่อมนะเช่นเป็นเบาหวานไขมันสูงความดันโลหิตสูงทำให้พวกนี้มันเสื่อมลง
อืม อือฮึ
รวมทั้งวัยที่มากขึ้นก็เสื่อมลงคราวนี้จะรักษายังไงนะ
ค่ะ
การรักษาเนี่ยนะฮะ ก็เริ่มตั้งแต่ในรายที่เป็นน้อยๆนะก็อาจจะใช้วิธีการรักษาง่ายๆด้วยยารับประทานนะปัจจุบันก็มียารับประทานหลายตัวอย่างน้อย3ตัวที่ใช้ได้ผลดีนะใช้ได้ผลดีมากนะ
ครับ อืม
อืม
ถ้าไม่มีข้อห้ามในการใช้
ค่ะ
นะข้อห้ามก็คือ ให้ร่วมกับยาหัวใจขาดเลือด นะฮะ ยาหัวใจขาดเลือด
คือหมายถึงว่าถ้ามีโรคหัวใจ
ยาทานร่วมกับยาหัวใจ
กินยากับอันนี้
ถ้า
ขาดเลือด
อยู่ไม่ได้
รับประทานร่วมกับยาหัวใจขาดเลือดอาจ
ค่ะ
จะไม่ดี
จะทำให้ความดันโลหิตต่ำลงกว่า
อืม
30-40 มิลลิเมตรประหลอด
อืม
เสียชีวิตได้
ค่ะ
ครับ
นะเพราะนั้นถ้าไม่มีข้อห้ามอันนี้นะถ้าสามีคุณการ์ตูนไม่มีปัญหานี้นะ ก็คงรับประทานได้นะฮะ
อืม
อันนี้ก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดครับนะฮะ
อ๋อ ฮัลโหล
ครับ
ค่ะ
ค่ะอย่างถ้าเกิดเขาสูบบุหรี่วันหนึ่งประมาณเกือบซองหนึ่งนี่มีเป็นสาเหตุไหมคะ
เออสูบบุหรี่
บุหรี่
อืม
นี่จากงานวิจัยเนี่ยทางระบาดวิทยาก็พบว่าเป็นสาเหตุที่พบร่วมกับโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศ
ครับ
ทำให้สุขภาพไม่เสื่อมลงเหนื่อยที่จะมีเซ็กนะฮะหรือ
อืม
อืม
ว่าทำให้เส้นเลือดตีบตันลงนะฮะความเสื่อมของร่างกาย
ครับ
อืม
ก็ทำให้เป็นโรคแบบนี้มากขึ้นนะ
ตอนที่คุณ
ค่ะ
ครับ
ตูนกับสามีจะมีอะไรกันเนี่ยนะฮะ เป็น
ค่ะ
ใครเป็นคนเริ่มครับคุณตูนหรือทั้งคู่ต้องการ
ก็คือพร้อมๆกันแหละค่ะแต่ว่ามันไม่มีความสุขตรงอย่างนั้นนะคะ
พร้อมๆกัน เพียงแต่ว่าจะคือ
อืม
คือเขามีคนเดียวอย่างเงี้ย
ใจเนี่ย เข้าใจแล้วใจเนี่ยสู้ทั้งคู่เพียงแต่ว่าสภาพทางกายสามีไม่พร้อม
ครับ
ค่ะใช่ค่ะ
คือในวัยขนาดนี้นะฮะภรรยายังอายุน้อยยังต้องมีการมีเซ็กอยู่แต่อีกกรณีคือถ้าภรรยาก็อายุไล่ๆกันใกล้ๆ60พอๆกันแล้วไม่อยากจะมีเซ็กแล้วสามีก็ไม่อยากจะมีเซ็กเหมือนกันนะ
ครับ อืม
ในรายพวกนี้ต้องมาหาแพทย์ไหมนะฮะเพราะว่าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องการมีเซ็ก
ก็ไม่ต้อง
พวกนี้ก็ถือว่าแสดงว่ามันเป็นประหลอดอันหนึ่งในการวัดเขาบอก
ก็ปล่อยไป อือ
อ๋อ
องคชาตเนี่ยเป็นประหลอดอันหนึ่งในการวัด
ฮึ
ถ้าคุณสุขภาพดีมันก็ตั้งอย่างนี้
อ่า
ถ้าคุณสุขภาพเริ่มเสื่อมมันก็เอนลงเอนลง
มันก็เอ็นลงเอ็นลง
ถ้ามันเสื่อมลงมากขนาดที่มีเพศสัมพันธ์ไม่ได้แสดงว่าสุขภาพคุณไม่ดีแล้ว
อืม
อืม
เส้นเลือดที่อื่นในตัวอาจจะตีบด้วย
ก็เหมือนกันอ๋อ
อนาคตคุณก็อาจจะเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบเส้นเลือดสมองตีบ
อืม
โอ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มัน้เพิ่งแสดงอาการที่องคชาต
อือฮึ
เข้าใจละอ๋
นะฮะแ
ค่ะ
อ
ต่ในรายกรณีแบบนี้ยังต้องการมีเซ็กอยากจะให้ชีวิตคู่กลับมามีความสุขนะฮะก็ต้องใช้วิธีการรักษาอย่างที่ว่าใช้ยารับประทาน ถ้าใช้ไม่ได้ผลก็อาจจะใช้ยาฉีดเข้าที่โคนองคชาตหรือว่าใช้พวกปั๊มสุญญากาศแล้วก็ใช้ยางรัด
อืม
ก็ขึ้นกับความชอบของแต่ละราย
ครับ
นะในรายที่ไม่ได้ผลทุกวิธีก็ผ่าตัดใส่แกนองคชาตเทียม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นยังมีกระบวนการในเรื่องการรักษาได้นะคะคุณตูนแต่ว่าอาจจะต้องจูงมือกันไปพบ
ครับควรจะไปพบแพทย์ทั้งคู่และปัจจุบันนี้ก็ทุกรายเรียกว่าเกือบ
คุณหมอ ค่ะ
100% เลยแล้วกันรักษาได้หมดนะฮะ
อืม
ครับ
ถ้าไม่ติดปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ
ขอให้ชีวิตคู่ มีความสุขกันไปนานๆนะครับแล้วก็ทำอย่างที่คุณหมอ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แนะนำนะคุณนักตูนนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ